โอ้โห เนี่ยฮะตรงศาลาหลวงปู่สวงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เนี่ยกระท่อมหลวงปู่สวง
ไอ้ไงทู่ที่มังกรเอาไว้มังกรมีเป็นกับเรื่องเลย
เนี่ยอยากถ่ายตรงเนี้ยก่อนเขาใส่ตรงนี้หรือเปล่าเอาโทรศัพท์
ไหน
มังกรด้วยนะ
action หน่อย action หน่อยเร็วเขาถ่ายลง YouTube
เทคนิคการถ่ายพ่อยาย
โอ้มัน
action
เนี่ยนะฮะทางธรรมชาตินะฮะ
ยังมีปู
โอ้พวกตัวเมียบ้าน
อัลบา
อุ้ยกลุ่มลงนี่ ธรรมชาติต้นไม้
ปืนแล้วก็ลั่นไก
นะฮะ
จ้า
ไม่เคยไปตั้งแต่เกิดแล้ว
หนูยังไม่เคยไปเลยอุบลอ่ะ
ไหนดัง
ขึ้นเหนือลงใต้ไปหมดเหลือแต่จังหวัดอุบลอ่ะไม่เคยได้ไป
เฮ้ยนี่คือต้นตะเคียน นี่ก้าต้นตะเคียนทั้งหมดเลยนะก้าที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย
เรามาที่ไรเราเจอรถทัวร์ตลอดนะ เอานี่ไปด้วยนี่ไว้นี่เลย
มา
ข้าวสาร
เร็ว
ไป
โอ้กนุย
มาลูกมา
รู้สึกตึ๊ด
ห้องน้ำก็มีเนาะ
อะไร วันนี้เรามาจะเจอคนเยอะแยะมากมายเจอเมียกระนุงกริงกรังกริง จำ ไล
ก่อนจ้าลุง รถทัวร์ลงอีกแล้วนะคะวันนี้ แม่มาที่ไรเจอแจ็คพอตตลอด เจอทัวร์ลงตลอด <laughs> อยากมากินก๋วยจั๊บคุณยายก๋วยจั๊บอร่อยที่เนี่ย ก๋วยจั๊บน้ำข้น
โอ้นี่
50 บาท
อากามนไอ้กามาทางนี้ไปทำไมทางนู้น
ไป
ตอนนี้หนูก็นี่เปิดให้นั่งไปดิ
โอ้ เขาจะจำหน้าแม่ได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนที อ๋อให้ซื้อที่มีเลข7มี17เหลือไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย เอ้า
มารถอะไร
สวัสดีค่ะ มามอไซค์มาจะส่งรถก็เลยแวะมานี่
สายไว้
จ้า
ไปงานแต่งมา
อ๋อไปงานแต่งถึงว่าเขาแต่งตัวสวยๆกัน มีของฝากไหมจากอุบลอ่ะ วันนี้ได้ขายกับข้าวไหมคะ ไม่ได้ขายอ๋อวันนี้หยุดเนาะ หาโชคลาภก่อนตัวเอง หารางวัลก่อน
จริงๆอ่ะดูพระพิฆเนศ นี่ดีไฟแดงมีไฟสีแดงเฮ้ย น้ำเงิน ต่อไปเป็นสีอะไรส้มเออเหลืองส้ม
ส้ม
เออ
แดงแดงน้ำเงินส้มแดง